ครับก่อนที่ฝันเป็นจริงครับเอาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พร้อมค่ะค่ะสวัสดีค่ะพร้อมค่ะ
ครับผม
พาเลาะ ค่ะ
ฝันเป็นจริงครับ ตั้งแต่ฝันมานี่ก็ หลายฟ้าหลายปีแล้วครับฝันน้ำใดนี่เป็นจริงทุกเที่ยวบัดที่นี่ก็สิถือ อ่าแจ้งคันออกไม้บูชากันเนาะครับจังสิแก้คำฝันสู่ฟังเด้อครับเด้อ เอา บูชาดอกไม้ก่อนครับ แล้วที่แก้คำฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะ แก้คำฝันสู่ฟังว่าเรื่องราวที่ฝันนี่มันเป็นยังไงถึงฝันนะครับ
มันเป็นจังไดไปจังไดมาจังไดก็
เออบัดที่แล้วผมที่บูชาดอกไม้ก่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตามข้องพระข้องเจ้า
อ๋อ
ที่เคยเคารพนับถือบูชามาครับคุณศีลคุณธรรม
เป็นจังไดไปจังไดมาจังได โอ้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 ข้างนอกข้างนอก
สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุวติปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระราชพระพุทธพระธรรมคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ที่อีพ่อข้าพระเราได้เคารพนับถือได้บูชา ดอกไม้ ระลึกถึงตลอดเวลา เมื่อนี้พ่อข้าพระเราเมื่อคืนนี้ได้ฝันปูเอ้ย สาธุขอถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาก่อน เอาหันมาทางพี่ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ได้ทำการบูชาไปแล้วครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ ฝันครับ
อืม
ฝันเป็นจริงเด้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าอันนี้หัวตาฝันมันเลยอาจจะเป็นจริงมาสองสามมือทั่วไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ไปทางหน้าก็สิอาจจะเป็นความจริง
อืม
อาจจะอาจจะได้ของของโชคของลาภมันต่อไปอาจจะได้โชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
วางสองสามมือขึ้นก่อนนั่น ผมได้ไปตามมหาหลวงเหรียญหลวงปู่ทวด
ค่ะ
อยู่ฟังกำดัน ดอนบอพันขันพุ่นละครับ
โอ้
บ้านใกล้เคียงเนาะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินเห็นคลิปเพิ่นท้ายลงมาว่าหลวงผู้ใดไม่หลวง
อ๋อ
อีพอปู่ทวด เพิ่นบอกโชคบอกลาภอีพอข้าพระเราะก็เลยได้ไปตามหากับปฏิทิชาแนลครับ
อืม ก็ไปตอนนั้นก็บ่พอเนาะ
เออพอสิไปหาเพิ่นนะผู้เพิ่นมีนะ
ฝนตกห่ำอีก ฝนตก
พอดีก็เลยได้
ได้กลับมาก็กลับไปใหม่อีก
เออ
มื้อรุ่น
ไปพ่อ
พอดี
ครอบครัวหนึ่งเพิ่นเพิ่นมีเหรียญอีหลี
ค่ะ เนาะ
ไปถามหาเท่าหนึ่งเพิ่นล่ะแต่ว่าเท่าแล้วเพิ่นว่าอยู่หันก็มีอยู่นี่ก็มีตัวอีพอปะนะอีพอข้าพาเลาะก็เลยได้ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเพิ่นบ่ได้ไปขอโชคขอลาภหรอกครับตอนนั้นไปชมบารมีซื่อๆ
มื้อนั้น อืม ก็เลย บ่ต้อง
ไปชมบารมีซื่อๆครับบ่ได้ขอโชคแหม บ้านเถอะ ก็เลยไปจับไปบูชาแม่นเพราะว่าไอ้คาถา อ่าคาถาสวด อ่าอ้อนวอนพระอรหันต์นั่นอีพ่อปู่จันทร์นั่น เพิ่นเป็นอีพ่อปู่จันทร์นั่นจารย์จันทร์นั่นเพิ่นเอาให้ตั้งสมัยผมบวชเป็นพระอยู่พุ่นล่ะจำพรรษาอยู่พุ่น ผมก็ได้เอาไปทองหรอกก็จับหลวงปู่ทวดขึ้นมาผมก็ว่าพระคาถา พระคาถาคันหลวงปู่ทวด เป็นเหรียญของแท้เนี่ยสวดพระคาถาโตอ่อนวอนเพิ่นมาเว้านำคนชิงสิลุกครับ ผมก็เลยไปจับของนางนั่นมาสวด สวดไปสามรอบครับธรรมดาเพิ่นสวดเก้าพุ่นเด้
อา
เพราะตอนผมสวดสามรอบเท่านั้นมาเลยครับขนชิงขึ้นขนหัวลุกสาบลาบ
อา
โอ้ยบ่ข้ายืนสิบ่อยู่เว้าเรื่องสิยังขนชิงลุกอยู่
อืม
แม่ของแท้ตัวนี้ว่า
อืม
อีพ่อข้าเคยไปเลาะหาของโชคของลาภมาแล้วครับ
ค่ะ
บ่ท่านเห็นเหรียญหลวงปู่ทวดใดที่อีพ่อข้าพาดรอนี่ไปสวดมนต์ ขนชิงลุกจักเถี่ย
โอ้ของเพิ่นจับเข้ามื้อนั้นเนาะ
มีอยู่เหรียญเดียวนี่ครับเหรียญที่ผมไป
อืม
ไปเบิ่งอยู่กับฟันพ่อพันขันนี่หลักฐานที่ผมไปหาหาของเลิศของล้ำนะครับตั้งแต่สมัยลองหาแต่คนหนุ่มเป็นหนุ่มพุ่นเด้
<coughs> อืม
นี่ครับได้ได้ไปได้มาในพระพรหมสีหน้านี่
อืม
ได้มาแต่ปูนครับ
ผมสีหน้า
แถวศรีสะเกษเด้นี่
อืม
บูชาดำเพิ่นมาเพิ่นเครื่องสักการะบูชาตั้งแต่ได้พระพรหมสีหน้ามานี่ที่พ่อข้าก็ฝัน
อืม
ดีตลอดนะครับเนาะคำพ่อว่าฝันเป็นจริงนั่นแหละเพิ่นคำเรื่องความสู้นี่คือพระพรหมสีหน้าที่ได้มาเนาะครับเนาะเพิ่นให้บูชาดำเพิ่นมาเนาะครับ
อืม อืม
มาไว้ข้องพระพ่อได้บูชาอันนี้เพิ่นก็นำซอยดีดีครับ แต่ก่อนนี้พ่อข้าเนี่ยก็ได้ฝันนี่ ห้วย ว่ามัน เอ้ยเนาะเพิ่งถ้าว่าฝันเป็นจริงเด้อครับเป็นจริงนี่ว่าถ้าฝัน บัดที่นี่อันนี้เว้าต่อเรื่องนั่นเนาะพอละหลังจากที่ไปพบทั้งผู้เพิ่นมี
อ่า
อ่าเหรียญหลวงปู่ทวดนั่นอีพ่อข้าพระหลอกก็กลับขึ้นมา ย่ำขึ้นมาฝันครับ
อืม
ฝันว่าแม่หลวงพ่อ เพิ่น มาถามหาว่า ไสล่ะผู้พยายามเฮาบ้านหลังไหนวะคล้ายๆก็ยังผมยืนอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อ่า
ผมเลยว่าเอ้า มาแต่ไสแล้วนะปู่เอ้ยนั่นน่ะเอ้าเว้ย ว่ามันตัวนี่บ่พยายามเฮาว่าซั่นเอ้า
เป็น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 นะมาในสมณะ
มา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 แบบความฝันครับ
ความฝัน
อืมย่ำขึ้นมามาจากพุ่นกลับมานอนฝัน
ที่ฝันเห็นได้ยินแต่เสียงเห็นเห็นเห็นเป็นรูปร่างลักษณะบ่
เป็นเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระอรหันต์เป็นพระธรรมดาแต่ว่าเป็นหลวงพ่อ
อืม ค่ะ อ๋อ
เออมาเพิ่นมีเพิ่นมีพระมานำสององค์
โอ้
สามกับเพิ่นวันต่อไป
โอ้ค่ะค่ะ
เออเพิ่นมา เพิ่นก็เลยถามว่าเอ้าเพิ่นย่างมาผมเลยคือยังผมยืนอยู่หน้าประตูนี่ บัดเพิ่นย่างมาเอ๊ะบ้านหลังหมอพยายามมันอยู่ไสวะผมก็ได้ยินได้หูหน่อยผมได้ยินผมเลยว่าเอ้า คือว่าจั่งซั่นวะ ผมเลยถามอ้าวนิมนต์ไปไสล่ะหลวงพ่อผมก็เลยถามเนาะ
จ้า
เพิ่นก็เลยแงกหน้ามาเบิ่งผมเอ้า ว่ามันโตพยายามเฮาวังเว้นพะนะ
อืม
เมื่อวานพะนะ ผมก็งงเลยบัดทีนี้ผมว่าเอ๊ะหลวงพ่อคือว่าจังซั่นวะ แม่นโตว่าพยายามเฮาพะนะ แม่นอยู่ครับผมก็เลยวางทีเดียวเอ้าพะนะเฮาเอาของมาให้โตโตพะนะ
อืม อืม
กองไว้จึงเพ่งบัดนึง
อืม
<laughs> โอ้ยโอ้ย
คือคักแท้ว่าติ
โอ้มีแต่ของกินของอย่างกองเก่งเพ่ง
อืมคือคักแท้ว่าติ
ผมก็เลยว่าเอ้า เกื้อมาให้ผมเหรออ๋อโตไปขอเฮาเนาะพะนะ
อืม
เอานี่พะนะสมุดพะนะ ถือสมุดมา เดมาให้ผมเอาแบบมือออกพะนะผมว่าง
แบมือออกว่าติ
ว่างใส่มือผมปรับโดด
อืม
ผมเลยจับเอ้ามันสมุดหยังล่ะนี่ครับ เอ้าตัวไว้จากธนบัตรบ่พะนะเอ้า ธนบัตรหยังเนาะธนบัตรมันแปลว่าจังไดวะ ที่พ่อข้าก็งงธนบัตรแปลว่าจังไดเนาะ ตัวจะเฝ้าเปิดเด้อพะนะ ถ้าเปิดมือตัวไป เบิกเอาพะนะโอ้ยเขาคือวางซั่น
อืม
บัดที่นี่ก็เลยเอามาไว้ ก็เลยมานั่งคิดอยู่เนี่ยในคำฝันป้าเถอะจะได้เอาของมาให้หลายเถอะ หลายปานนี้ที่พ่อไปแจกหมู่เนี่ยที่พ่อข้ามันขึ้นไปจังซั่น
อืม
เออมันหลายเนาะครับเนาะ
อืม
ผู้ใดก็มาทวงป้าเจ้าของเจ้าคือหลายแท้ บ่ปันบ่แจกหมู่บ่มันหลายปานนี้พะนะ ยายหนึ่งว่าเอ้า จังหวะนั่งคิดอยู่นี่แล้วก็เลยฝันวางเห็นนั่งคิดอยู่นี่นะว่าสิแจกคือบ่แจกพอดีโทร
อืม
แม่ยายโยเฮียนเนี่ยนะครับแม่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลยหยอดเพิ่นเลยได้ยินเสียงผมเว้านะอันนี้เว้าความฝันจริงๆนี่ครับเนี่ย
อืม อ่า
สิไปปันเพิ่นจังได้แต่เจ้าของก็บ่ทันได้พะนะ <laughs> เจ้าของก็เอาไว้ก่อนตัวเนาะพะนะ
<laughs>
เพิ่นว่านะ
เดี๋ยว แม่นถูกต้องแล้วเจ้าเจ้าของก็ต้องเอาไว้ก่อนตัวเนาะเอาไปปันเพิ่นก่อนเจ้าของบ่ทันได้อยู่
เออเอาไว้ก่อนตัวเนาะเพิ่นเอามาให้ก็ จะสิไปแจกไว้แท้พะนะอัน
เพิ่นเอามา
ผู้อยู่ร่วมกันว่านะ
อืม
ที่พ่อข้าก็เลยเอ๊ะมัน
เพิ่นเอามาให้บ่ทันได้เอาไว้อยู่สิไปปันเขา
ฟังแล้วมันก็น่ามันก็น่าคิดล้วนดอกเอ้าก็แล้วแต่หมู่เจ้าแล้วอีพ่อข้าก็เลยวางสิเนาะหลวงพ่อเพิ่นให้มาแล้วแม่
จ้า
อ่าสิปันบ่ปันก็แล้วแต่ไทเฮาแล้วว่าซั่นแล้วเจ้าของก็บ่ทันได้บ่ทันได้กินอยู่หยังสิไปแจกอยู่บ่พะนะ ผู้คนข้างเคียงว่านะอีพ่อข้าก็เลยอ่าก็คิดว่าก็คือในในความฝันนะครับ
<laughs>
ก็เลยพอตอนเพิ่นหนีนั่นน่ะหลวงพ่อไปไปว่าแยกหน้าไปเลยมาพีพีเบิ่ง
อ้าว อืม
เอ๊ะคันว่าแนวเบิกเงินถอนเงิน ได้มันคือบ่มีตัวเลข
อืม
พอตาเว้าจบตัวแล้วครับแวบแวบขึ้นข้างๆมุม ใบ ศูนย์หนึ่งเก้าห้าเลขถอนเงินตัวพะนะโอ้อัน
ศูนย์หนึ่งเก้าห้า
บ่ว่าถอนเงินเลขถอนเอาของพะนะ
ถอนเลขเป็นหมาเป็นรหัสเลขถอนเอาของศูนย์หนึ่งเก้าห้า
เออเออเอา อีผมก็เลย ผมก็เลยนึกแล้วนึกในใจว่าเอ้ามัน้คือบ่มีเลขเพิ่นว่าถอนไปถอนเอาของเอานั่นอันนี้
โอ เป็นรหัสถอนเงินศูนย์หนึ่งเก้าห้าโอ้
คือบ่คือคือบ่แม่นคือบ่มีรหัสเพราะถ้าผมเว้าจบแวบแวบขึ้นมา คือยังดังอยู่ในหูนี่ละรหัสพะนะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่บ่ว่าหวยว่าหยังดอกครับวันนี้ก็ได้เป็นแต่เพียงเป็นตัวเลขขึ้นมาซื่อๆ
อ่า บอกว่าแบบบอกรหัสถอนเงิน
อ่ารหัสรหัสศูนย์ห หนึ่งเก้าห้าพะนะเอา
โอ้
อีหยังวะว่าเราขึ้นมาแล้วแล้วนนแวบแวบหายไป
อ่า อันนี้
โอ้ยลูก พ่อตา ลุกขึ้นยามมื้อเช้าเนาะ ก็เลยมานั่งคิดอยู่โดนเติบอยู่มาภาวนา ว่าพระคาถา ที่เพิ่นให้มานั่นล่ะที่ว่าเรียกพระอรหันต์มาถาม
อันศูนย์หนึ่งเก้าห้านี่ฝันฝันตอนใดนี่
เออก็ฝันในอันเดียวเดียวกันนั่นล่ะที่
บ่อันอันก่อนพุ่นเฮือมาเดี๋ยวนี้
อันเดียวกันคือเพิ่นเอาของมาให้แล้วเพิ่นเลยบอกบอกให้แบมือออก
อืม โอ้
เพิ่นเลยเอาวางสมุดที่ใส่มือให้
อืม
ในคืนเดียวกันนะ
อืม
เอานี่ของพะนะเอาของมาให้เนาะ
จ้า
เอาของมาให้กองบักไงเพิ่นเลยว่าเอานี่แบมือมาพะนะ แบมือมาสิเอาสมจะเอาสมุดให้พะนะเอาธนบัตรให้
อืม
บ่ว่าสมุด เอ่อของก็กองอยู่บัดนี้เพิ่นเลยวางธนบัตรใส่มือ
ธนบัตร อืม
ผมก็เลยถามว่า มันแม่นหยังล่ะหลวงพ่อ เพิ่นเพิ่นว่าธนบัตรถอนเอาของพะนะ
โอ้
ผมก็เลยว่า ถอนถอนเอาของนี่ตัวจะเปิดเด้อพะนะ
อืม
บัตรมือตัวจะไปถอนตัวยังเปิด
เออ
อันอัน ธนบัตรเล่มนี้พะนะผมก็เลยเก็บไว้เพราะตอนผมก็เลย ค่าใจไว้ว่า มันแม่นบ่ล่ะจักจะมือใดจังสิเห็น เพราะตอนนั้นผมก็เลยแยกผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะหลวงพ่อมันไปไปว่า เพราะถ้าผมแยกไปไปเห็นแต่เพิ่นไฟอัน ยามกับหมู่พระมานำกันไปผมก็เลยหลวงพ่อไปแล้วเลยมาอันมามาเปิดเบิ้ง
จ้า
เออมาเปิดเบิ้งหั่นน่ะเอ้ามาเปิดเบิ้งคันว่าอันเพิ่นว่าไปถอนเอาเงินมันคือบ่มีเลขรหัส นึกในใจนะ
อ่า
เพราะถ้าจะเว้าซ้ำนั่นแหละครับแวบแวบขึ้นมาเลย เลขรหัสนี่เดี๋ยวเลขรหัสพะนะ
โอ้ เลขนะฮะตัวอันที่ว่าน่ะ
เออตัว
ศูนย์หนึ่งเก้าห้าน่ะนะ
เออศูนย์หนึ่งเก้าห้านี่คือเลขรหัส
อ่า
ให้ตัวไปถอนเอาตามนี่แหละว่าท่าน
อืมที่ไปถอนเอาเงิน
แต่เพิ่นเพิ่นบ่ว่าเงินเพิ่นว่าให้ตัวไปถอนเอาของพะนะ
อืม อืม
ที่พ่อค้าก็มานั่งคิดอยู่หลายมื้ออยู่เด้ล่ะ ในสองสามมื้อเนี่ย ก็เลย มาแก้ให้แม่บ้านฟังผู้เพิ่นข้างเคียงกันเนี่ยอยู่นำกันเนี่ยแม่ใหญ่
จ้า
นำ เพิ่นก็ว่าเอ้าเพราะมัน เพิ่นมาให้โชคเจ้าบ่พะนะ ผมก็เลยสังเกตเบิ่งเพราะว่าพอจะสังเกตเบิ่งได้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดเพราะว่าตอนตอนกลางวันนั่นกับปฏิทินแนวผมเพิ่นไป หาหมู่เพิ่นที่มีเหรียญหลวงปู่ทวดอยู่ฟังกำดันบ่พันขันพุ่นครับ
ค่ะ อืม
ไปพ้อเพิ่นนี่หลีแต่ว่าไปหาเท่านึงพุ่นล่ะแต่ว่าไปพ้อนางหนึ่งเพิ่นก็มีคือกันก็เลยได้ไปสัมผัสกับของเพิ่นครับ ก็ตั้งใจอยู่ดอกครับว่าจะไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นดู ลองลองมึงจัก จักขังหนึ่งอยู่ แต่ว่าอันนี้คือคำฝันครับ ฝันตะเกาขันที่พอข้าฝันนี่
ฝัน แต่เก่าฝันนี่ฝันแม่นเดะเนาะเคย
ฝันแม่นบ่บ่เคยพลาดครับอันนี้เว้าเรื่องเก่าเว้าความหลัง
เออ อืม
ให้ฟังเนาะ
ที่ตามที่ผ่านๆมาเนาะ
อันอันนี้
ค่ะ
อันนี้สิแก้แก้คำฝันเก่าเนาะครับ ได้สามได้สองสามสี่เดือนแล้วครับ
บ่แม่น ค่ะ บ่แม่นเว้านั่นเอาเด้ตามที่นั่นพบ
อันอันอันนี้อันนี้ฟักอันนี้ว่าว่าว่าความจริงครับบางสามสี่เดือนที่ผ่านมาตอนตอนข้างล่างเลข
นั่นกันมากับพ่อค้านี่เนาะ
สลากกินแบ่งของรัฐบาลคอร์ดซีซี
ท้ายลอตเตอรี่น่ะ
อ่าคอร์ดซีซีเลยครับกับสิบเอ็ดเนาะอันนี้ผมจะว่าสู่ฟัง
ท้ายลอตเตอรี่สองตัว จ้ะ
มันผ่านมาแล้วครับบ่อยฟังซื่อ
อืม เพื่อเป็นแนวทางค่ะ
เออบอกกันครับบอกกันว่าบ่ให้ซุนขากล่องนะฮะ วังสี่หาเดือนขึ้นไปตอนเลขเพิ่นคอดออกซีซีกับสิบเอ็ดน่ะเนาะ
อืม
ผมก็ฝันจังสี่แหละ ตอนนั้นผมบ่แม่นฝันเกี่ยวกับหลวงปู่ทวด ตอนนั้นหลักกิโลเพิ่นกำลังดัง
จ้า
หลังผมก็เบิ่งเบิ่งคลิปปฏิทิพ Channel เพิ่นไปไทยนี่แหละครับปฏิทิพ Channel ตะกี้เพิ่นไปไทยอยู่หลักกิโลเนาะ
จ้า
สีขอรภูมิผมก็เลยมาเปิดเบิ่งคลิปเพิ่น พอเราเปิดเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วบัดนี้ยามมื้อคืนมาผมได้ภาวนา ภาวนาแล้วบัดที่นี่ <clears throat> นอนหลับไปก็ฝันคือกันนี่แหละครับฝันว่าผู้หญิงมา มาหามาถามว่าไสล่ะผู้เอิ้นพะนะเอิ้นเอิ้นใส่มา ผมก็คือยังผมอยู่นี่หน้าบ้านคือเก่านี่แหละครับ ผมก็เลยเห็นเพิ่น ย่างกลับไปกลับมาผมเลยเอิ้นใส่เอ้าไปจังไดล่ะน้อนั่นพาลูก พาเต่าย่างกลับไปกลับมาที่พ่อข้าพาเลาะเพิ่นเลย เอิ้นใส่เพิ่นนะ
จ้า
เพิ่นก็เอ้าว่าน้ำหาเจ้าเจ้าเอิ้นข่อยมาเพิ่นว่าในคำฝันนี่นี่อันนี้บ่แม่นอุปโลกเด้ครับฝันนั่นนี่ดิ
จ้า
สิเอาเด็กน้อยมาให้เจ้าเลี้ยงพะนะข่อยเลี้ยงบ่ไหวพะนะเอ้าคือวางซั่น
อืม
ผมก็เลยว่าเอ้า คือไม่เด็กน้อยไม่ผมเลี้ยงยังไงผมก็เลี้ยงไหวบ่ เอ้าตั้งใจมาแล้วเจ้าเอาไว้เพียงผมก็เลยถามว่า มาจากจะทางไหนล่ะนางพะนะที่พ่อข้าถามเนาะ โอ้ยมาจากพูดแล้วทั้งสีขอละพุ่มพะนะห่วย มันคือวางเห็นเนาะบ้านเนาะ ผมก็เลยระลึกถึงเออคือมันหลักกิโลคนมาบ่ ได้คำฝันนะ
จ้า
ผมก็เลยลุก หูเมียขึ้นยามมื้อเช้าก็เลยไปบอกให้ยายฟังว่า เมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงจะเอาบ่ล่ะพะนะเอาแล้วเดี๋ยวเพิ่นคุ้มให้เอา อ่าอีพ่อก็ได้ว่างวดที่มานี่สลากกินแบ่งของรัฐบาลข้างล่างนี่ เลข หนึ่งหนึ่งเด้อผมก็ได้วางสิเนาะ
จ้า
เออแต่หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่งวดขอดหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ่าอันนี้เว้าความหลังเนาะ
ว่าว่าว่าไม่ว่าให้ฟังไม่ปนกันไปซื่อๆ
จ้า
ถ้าเทียท่านผู้ชมฟังสับสน
อืม
ก็อนุญาตบัตรคำตอบอันนี้ว่าความเก่าเราความหลังเนาะ
จ้า
อ่างวดต่อไปจะค่อยว่ากันไหมงวดที่หวด บาทที่นี่ก็เลยบอก เอ่อแม่ใหญ่ยันไปหาอันหนึ่งหนึ่งเด้อเป็นยังบุญนี่ดีตัวละพี่น้องเอ้ย
อืม
ขวดอีหลี <laughs> รัฐบาลขวดหนึ่งหนึ่งอันนี้ว่าไม่คือไม่ครับหลายเดือนมาแล้ว
ขายลอตเตอรี่สองตัวเนาะ อืมแนวทาง
ต่อไปบุญก็ ก็เป็นผู้หญิงสองคนคือกันแหละครับ บอกซีซีคือกัน
เออ
คอดซีซีคือกันครับตอนนั้นก็ได้
เออ
ก็ได้สองใบคือกัน
เออ
เออพอได้ซื้อกินซื้ออย่างเนี่ยครับบ่มังบ่มีดอกดวงเฮาบ่หลาย
อืม
แต่ว่ามันหาลอตเตอรี่ยากครับพันนี้ก็มันจะได้สองใบตอนนั้นก็ได้ซีซีก่อนหน้ากันเพิ่นบ่ได้แล้วก็หลังต่อมาก็มาได้หนึ่งหนึ่ง
จ้า อืม
หลังจากนั้นมาเฮพอข้าพระเราะ ก็คอย ทยอยฝันมาฝันแม่นมาอยู่ตลอดแหละครับฝันฝันจริงอยู่ตลอดแต่ว่าบ่เคยเอาลง
จ้า
ลงช่องลงหยังให้หมู่ฟังจักเที่ย
บ่ลงช่องเนาะ อืม
เพราะว่าหยังเพราะว่าย่านท่านผู้ชมว่าโอ้หมอนี่มาอวดอุตริคุยโม้กระโปงลมมีหยังไปจังซี่นะ
จ้า
เอออายุก็ เลยครึ่งไปแล้วก็สิคุยอย่างนั้นที่ก็ย่านเพิ่นว่า บัดที่นี่มาเห็นช่องเพิ่นนั่น
ฝันแม่นอีหลีแต่ว่าบ่ได้ลง
ฝันเพิ่นก็ไปถ่ายเอาแต่ความฝันหมู่มาลงซั่นเด้แต่บัดนี้นำช่องผมเบิ่งตลอดเนาะ
ค่ะบ่ได้ถ่าย จ้า
ว่ามันก็บ่เป็นอย่างนี้หมู่เพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ถ่ายลงก็เลยขึ้นอยาก เอาไว้ท่านผู้ชมได้รับชมคือกัน
อ่า นั่นล่ะเลยเราก็บ่อยากนั่นดอกแต่ว่าเลยว่าโอ้
อ่า อ่า เออก็
พามาให้ถ่ายแหน่ว่าซั่นดอก
ครับเออก็เลยให้ฝากไว้กับท่านผู้ชมว่าโปรดพิจารณาในการรับชมรับฟัง
ขอร้อง ค่ะ เราฝันแม่นอีหลีแต่ผ่านๆมาหั้นบ่ได้ถ่ายเพิ่นลง
เนาะครับ อันเรื่องที่ฝันนี่เป็นจังซั่นล่ะฝันถ้าใดก็เป็นจริงครับว่าถ้าได้ฝันเนาะครับ
จ้า
คันฝันนี่สิบอกสิเว้าให้คนฟังโลดแต่ว่าคันบ่ฝันก็สิแล้วไปเป็นคนเฉยๆเรื่อยๆบ่ใครอยากไปหัวซ่าสิ่งเหล่านี้ปานใดดอกครับผมแต่ว่าด้วยพระวนาด้วยพระคาถาของพระอรหันต์เพิ่นเพิ่นก็เลยมาเตือนมาบอก เออวันต่อไปแต่ว่า ผมมันบ่ใครได้ซื้อเพราะว่าเพิ่นว่าผู้ผู้ไปภาวนาเพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อแต่ว่าบอกหมู่ได้อยู่ อ่าบอกหมู่ได้แต่ว่าอย่าไปซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าอีพ่อค้าก็เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังอยู่
บอก บอกบอกเพียงเป็นแนวทางเนาะ อ่า เว้าเป็นแนวทาง
เออเว้าเป็นแนวทางให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังแล้วแต่เพิ่นสิซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของเพิ่นนี่นะแล้วแต่เพิ่นสิไปแสวงหา
ค่ะ อ่า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันดอก แม่น
ไอ้อีพ่อค้าเว้าแล้วก็แล้วไปเลยเหี้ยจนว่ารัฐบาลคลอดยามใดก็ตรงทุกเที่ย
ค่ะ อ่า อือฮึ
เออเออเอ้ยผมก็ยังว่าอยู่ว่าคั่นผมก็ยังว่าโอ้ยเลข วังหันนี่เว้าให้ยายฟังอยู่ มันสิบ่มีศูนย์มีเก้าบ่อีพ่อค้าก็วางกี่เนาะ วังหันเด้งวดที่ผ่านมาอยู่วังหัน
จ้า
บัดที่นี่ก็เลยมา ฝันเกี่ยวกับ ผู้หญิงจูงเด็กน้อยอีพ่อค้าก็เลยว่า จูงเพิ่นบ่จูงลงล่างจูงขึ้นไปทั้งบ้าน อีพ่อค้าเลยว่าคันเด็กน้อยคันฝันว่าจูงคนจูงลูกขึ้นบ้านแต่ก็มัน เลขคันเว้าเรียงเลขร้อยมันสิไปทั้งเลขหนึ่งกับเลขสี่นะ ข้างบนอีพ่อค้าก็ได้เว้าให้หมู่มันฟังอยู่แต่ว่าบ่เคยถ่ายลง ช่อง จักเที่ยหัวจะมีห้านี่แหละครับ
อ่า
นี่คือครั้งแรกเด้นี่ที่อีพ่อค้าเว้าเรื่องคำฝัน
ค่ะ จ้า นั่นล่ะ
เพราะว่าอีพ่อค้าก็ได้ไปเบิ่งช่องของหมู่เพิ่นเพิ่นก็ฝัน
ก็เลยว่า <coughs>
ดีฝันเด่นเอ๊ะมันก็บ่
หวยไทยนี่เป็นหยังว่าซั่นดอกอืมขอร้อง
บ่บ่ผิดอีหยังอาจารย์ประทิตท่านเดียวเพิ่นก็เลยว่าเออเจ้าเคยฝันรับฝันฝันเอ้ยอ๋อเนาะเคยฝันเลิศฝันล้ำก็แค่คำฝันให้หมู่ฟังลองเบิ่งเปียงเพิ่นว่าก็เลยตัดสินใจมาลองเบิ่งมื้อนี้แหละครับผม
ฝันแม่น อืม อืมถ้าเป็นแนวทาง
เอาโปรดพิจารณาในการรับชมเด้อครับเด้อพ่อเป็นแนวทางนะครับมื้อนี้ก็
อืม ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณาในการรับชมนะคะรหัสศูนย์หนึ่งเก้าห้า
ก็เอวังก็ด้วยประการและชนิดเด้อครับเอางวดหน้าว่ากันไหม อ่าวันวันหน้าวันหน้าครับ
รหัสเบิกทรัพย์ศูนย์หนึ่งเก้าห้า
อ่าวันหน้าว่ากันไหมเนาะครับเนาะเอา
ค่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามอีกต่อไปเด้อค่ะเด้อ
วันนี้ก็เอวังก็ด้วยประการและชนิดนะครับเด้อสวัสดีคร
จ้าขอบค่ะ สัวัสดีค่ะ
บผ
ขอบคุณพร้อมค่ะหลายๆเด้อค่ะ
ม นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ครับผม
ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ต่อไปนี้อีพอค่าก็สิฝันให้ฟังไปเรื่อยๆเพราะว่า เห็นช่องหมู่เพิ่นเห็นช่องหมู่เพิ่นฝันแล้วครับเอา
ช่องทาง YouTube เด้อค่ะเด้อพอค่าป้าเลาะค่ะ
สรุปสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ป้าทิพย์ Channel ขอฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อ
เด้อนี่เด้อเอาเอาชมหน้าแจ้งๆครับ
ค่ะ อ่า